ออก้าคอย ออก้าเก่งมากครับ เห็นหูไหมหูลูกออก้าคอย ค่อยๆออก้าเก่งมาก
Bad boys, what you gonna do?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy
ยืนตรงหลังเส้นนะครับแล้วผิดถูกไม่เป็นไรนะ เอาตามที่คุณเบลเข้าใจก่อนจังหวะไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยแก้ไขเนาะ เคยแอบเห็นไหมอยากจะเฉยๆว่าจำ pattern ไหนมาฮะ
นิ่งแล้วเรา
ปุ๊บแล้วทำไงต่อ แต่ละบ้านผมจะสอบไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเจ้าของกับน้องหมาครับแต่ที่บอกคือห่างมาตั้ง3 เดือน น้องยังพอทำตามบ้างก็ถือว่าเยี่ยมยอดเยี่ยมแล้วจริงๆก็กลายเป็นมีคุณแม่ทำคนเดียวเดี๋ยวผมทำให้ดูให้ยืนตรงเส้นเนี่ยเพราะมันจะง่ายตรงที่ว่า ปลายขาผมอะกับเท้าเขาอะมันจะไม่เกินกัน เขาเดิน3 เมตรเนี่ยดึงเบาๆเนี่ยเห็นผมจับตรงนี้ว่าน้องมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมอะครับเห็นไหมนั่งหมอบลูเซนนับ5 1ออก้าคอย ออก้าเก่งมากครับ เห็นหูไหมหูลูกออก้าคอย ค่อยๆออก้าเก่งมาก eye contact ออก้าคอย เนี่ยข่มเขา ออก้าเก่งมากลูกออก้าคอย
โหนิ่งเลยอะ
ออก้าเก่งมากครับ อันนี้จริงๆคุณต้องเอา pattern นี้กลับไปด้วยนะเพราะถ้าคอย ออก้าเก่งมากลูกออก้าคอย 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 ออก้ามาทำ come on good job บอกแล้วว่า pattern คุณแค่ผิดอ่ะเรียงลำดับจังหวะผิดอ่ะคุณนิดนึงคุณเบลมา แต่ถามว่าออก้าง่ายขนาดนั้นไหมก็ไม่ เพราะว่านะกลัวแล้วหยุดกับเข้าใจแล้วหยุดอ่ะมันคนละ feel เลยนะแท็กดีพอเอาแค่คุณเบลเนี่ยพอคุณเบลเดินเดี๋ยว walk ได้แล้วเกิดอะไรขึ้น ความซ่ามันน้อยลงไปเลย
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน